ถั่วเหลืองกับผลไม้ใส่อย่างละนิดละหน่อย ป้าจะพามาดูไอ้ต้น โป๊ยเซียนนะคะเพื่อนๆที่มันสีนี้เพราะว่าป้าเอาไอ้ น้ำข้าวนะ น้ำข้าวสวยไงที่จะหุง ป้าเลยว่ามันคงมีวิตามินดี พอเอาใส่นะคะสีมันจะเป็นอย่างเงี้ย สีมันจะออก คล้ำๆหน่อยสีไม่แดง ทำผิดพลาดทีนี้เลย รู้แล้ว ดู-20เพื่อนๆวันนี้ ท้องฟ้า สว่างตรงโน้น ตรงโน้น ฝั่งโน้น ท้องฟ้าสีสวยสวยค่ะ เช้านี้นะคะ9 โมง ป้ายังไม่ได้ไปร้านเลย โอ้นกมันออกหากิน โอ้สวยงามมากท้องฟ้า อยู่ที่นี่นะคะเลี้ยงหมาเขาก็เก็บ มูลมานะ มีถุงเล็กๆไปด้วย อุจจาระเขาจะเก็บ-18เพื่อน ท้องฟ้า สวยงาม ตรงโน้นที่เป็นควัน คือเขาทำ หม้อไฟนะคะอยู่ตรงโน้น เพื่อนๆ ดูพระจันทร์ God morgon. Det kan idag.
Kallt.
อ๋อ 18 grader. 18 grader.
Det var mera igår i går morse.
อ๋อ 25, 23 i morse, i morgon.
Igår
อ๋อ igår.
Var det 23 grader i kyrkogården.
อ๋อ เมื่อวาน 23 วันนี้ 18 ตอนเกือบ 9 โมง หนาวมากเพื่อนๆ ดูแสงเมฆตรงโน้นสวย